สวัสดีครับผิงผิง วันนี้ผิงผิงได้หนังสือมาใหม่
ไม่เห็นไม่หล่นฮะ
ฮะ
หล่น
อ้าวผิงผิงเปิดได้แล้ว หนังสือนี้ก็คือตะลุยโลกคำศัพท์แก๊งไดโน เป็นหนังสือ สำหรับเด็กๆนะครับ มี3ภาษาไทยอังกฤษจีน ผิงผิงอ๋ออันนี้ก็คือสายชาร์จไงลูก เป็นสายชาร์จไฟ
พ่อทำไมหาได้เนี่ย
เหรอ ได้เหรออ๋อ อันนี้ในกล่องนี้ก็จะมีปากกาพูดได้ ปากกานี้ชื่อว่าบึกซ่าพูดได้ นะครับในกล่องนี้มีอะไรมั่งเรามาดูสิผิงในกล่องนี้มีอะไรมั่งลูกโอ้โห เขามีหนังสือในกล่องนี้มาให้4เล่มนะครับ1 2 3 4มี 4 เล่ม
นี่ออกกำลังกายก่อนนะ
นะ ไหนออกยังไง นะโอ้โหมี
นี่นายออกกำลังกาย
โอ้โห ดูนะครับอันนี้มีก็คือสนุกกับโลกกว้างอันนี้สนุกกับโลกของสัตว์อันนี้สนุกกับ A ถึง Z ส่วนอันนี้ก็คือสนุกโลกรอบตัว นะครับนี่ก็มี คู่มือการใช้ Dino Gang Happy Kid แล้วก็มีกล่อง ปากกาพูดได้ Dino Reading Pen ไหนดูสิเขาจะพูดได้ไหมได้อะไรมากุ๋งกิ่ง Catch a Cold กุ๋งกิ่งโอ้โห กุ๋งกิ่งนอนใส่หน้ากากกุ๋งกิ่งไม่สบายแน่เลยแล้วก็กุ๋งกิ่งไปเที่ยวสวนสัตว์เห็นไหมกุ๋งกิ่งรู้จักกุ๋งกิ่งไหมลูก
กุ๋งกิ่งเหรอ กุ๋งกิ่งเคยกุ๋งกิ่ง
นี่ กุ๋งกิ่งเป็นเด็กน้อยน่ารักกุ๋งกิ่งเป็นหวัดกุ๋งกิ่งไปสวนสัตว์อันนี้เขาแถมมาให้นะครับ
เหี่ยวน้ำเมีย
นะอันนี้คือซึนามิลูกอันนี้ซึนามิ
ทำไมอ่ะ
อ๋อมันเกิดแผ่นดินไหวแล้วทีนี้มันก็จะเกิดคลื่นน้ำทะเลสูงสูงกว่าบ้านเราเลยนะลูก เนี่ยเขาเรียกว่าสึนามิอันตรายนะเวลา
อะไรเนี่ย
เราต้องเจอนี่อันนี้คือแผ่นดินไหวลูก อันนี้แผ่นดินไหวก็คือดินที่เป็นแผ่นดินพื้นดินนะลูกมันแตก แล้วมันก็แยกออกจากกันแล้วตึกมันบ้านมันก็จะตกลงไปใน รอยแยกของดินนั้นนะลูก
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดแผ่นดินไหวเราก็ต้องหลบนะลูกมันก็อาจจะเกิดจากใต้ดินนะลูกเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่แล้วมันก็ทรุดลงไป หรือเกิดจากภูเขาไฟระเบิดตู้มอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดแผ่นดินไหวได้ค่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ใหญ่มากเลยนะ
เนี่ย
อันนี้ภูเขาไฟ นี่ข้างหลังก็จะเป็น
ทำไม
นี่นะครับข้างหลังกล่องก็จะเป็นแบบ
เขาวิ่งหนีอ่ะ
ไหนคะมันอันตรายลูก เราก็ต้องวิ่งหนี
อ้าว นักดับเพลิงหายไปไหนอ่ะ
อะไรนะคะ
นักดับเพลิง
เอานักดับเพลิงกำลังมาลูก นักดับเพลิงกำลังมาดับไฟป่า ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้ไฟไหม้อยู่เดี๋ยวนะเพลิงก็มาถึงก็เอาน้ำมาฉีดฉีดฉีดมันก็จะดับแล้วนะ
คนโครามา
เดี๋ยวเขามาค่ะเอาผิงลองบอกเพื่อนๆหน่อยด้านหลังกล่องนี้มีอะไรบ้าง
มีไฟไหม้มี ไอ้เนี่ย
พายุ
พายุ
มีอะไรอีกน้ำท่วม
น้ำท่วม แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวอยู่ข้างล่าง แล้ว
สึนามิ
ก็ สึนามิ
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
ไฟไหม้ นักดับเพลิงมันจะมาแล้วนะ
นี่ไฟไหม้อันนี้ภูเขาไฟ ส่วนฝั่งนี้คือก้อนเมฆใช่ไหมอันนี้สายรุ้งใช่ไหมคะอันนี้หิมะอันนี้ลูกเห็บอันนี้ฟ้าแลบอันนี้ฝน อันนี้ก็จะเป็นฤดูต่างๆค่ะฤดูต่างๆนี่ด้านหลังนะครับมันก็จะบอกคุณสมบัติของ หนังสือชุดนี้ ลองมาดูซิพิงพิง ในหนังสือสี่เล่มที่เขาให้เรามาเนี่ยไหนดูซิพิงพิงมันอ่านได้ไหมมันอ่านยังไงไหนบอกเพื่อนๆหน่อยบอกเพื่อนๆหน่อยลูกมันอ่านยังไง
ทำไมมันเจาจังเลย
เบาหนูเพิ่มเสียงได้ค่ะปากกานี้มันเพิ่มเสียงได้ลูกตัวไดโนเพิ่มเสียงได้ นี่มี สายชาร์จมาให้ด้วยนะครับถ้าไฟ
Dino Gang.
ในปากกาหมดแล้วก็ ใช้สาย ไหนพิงพิงลองจิ้มดูซิมันอ่านได้จริงไหม ไหนลองเปิดเล่มไหนก่อนที่เราจะใช้งานนะครับเราก็เอาปากกาไปจิ้มกับชื่อมันก่อน
สนุกกับโลกของสัตว์ สนุกกับ A ถึง Z สนุกกับโลกรอบตัว สนุกกับโลกกว้าง
โอ้พิงพิงลองเพิ่มเสียงดูสิครับเพิ่มเสียงได้ไหมครับ
เพิ่มแสงเหรอ
นี่เพิ่มเสียงตรงนี้ค่ะปุ่มเพิ่มเสียงเนี่ยหัวเป็นลำโพงค่ะตรงกลางค่ะลูก อีก โอ้โหน่ารักจังไหนลองจิ้มอีกทีสิ อ้าว
สนุกกับโลกของสัตว์
ว้าว
สนุกกับ A ถึง Z
ว้าว
สนุกกับโลกรอบตัว
ว้าว
สนุกกับโลกกว้าง
ว้าว
ไม่ได้เอาอย่างดีไง
อ้าวพิงพิงอยากรู้อะไรพิงพิงก็เปิดเล่มนั้นได้
ไม่ได้เอาอันไหนนี่นะ
อันไหนดีนะ
ไม่ได้เอาอันไหนเนี่ย
อันไหนดีคะลูก
เอานี้ไหม
ไหน
เนี่ยเอานี้
เอานี้ไหนลองดูซิ
Happy Kit.
อ๋อนี่คือวิธีการใช้นะครับเมื่อเราเปิดเครื่องเสร็จเราก็เอา
ตอนนี้คืออะไรอ่ะ
ปลายปากกาไปจิ้มตัวอักษรมันก็จะพูดได้อันนี้คือคำแนะนำเหรอลูกอันนี้คือคำแนะนำ
ไหน เดี๋ยวนี้
ไหนอันนี้ก็คือคำแนะนำค่ะ
เนี่ย
อ๋ออันนี้ก็จะ มีวิธีการให้เด็กๆได้เล่นบันทึกเสียงตัวเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลองดูสิ
<laughs> พิงลองดูซิใช้ได้ไหมลูก
ใช้ได้ให้พ่อลองทำดูสิ
เอาใช้ได้ไหนลองพ่อลองดูซินะอันนี้วิธีการนะครับเราจิ้มตรง record เมื่อมีสัญญาณแล้วเราก็พูดสวัสดีครับพิงพิง แล้วเราก็ไปปล่อยตรง play สวัสดีค่ะพิงพิง
สวัสดีค่ะพิงพิง
<laughs>
และตามเสียง
เอาพิงพิงมั่งเอาพิงพิงมั่ง
ฮัลโหลพ่อ Hello, beautiful. Hello, beautiful. <laughs>
A
A.
F B B C D
อันนี้ก็จะเป็นภาษาจีน
แล้วเอาสามพิง
ไหนลองดูสิลูก
波
เพ
波
เพ
p
เพ
d
เด
k g l t h จี สนุกกับ A ถึง Z
อ๋อดูสิดูสิ
หอยทาก
อ๋อ
B C ช้างแมมมอธจรวด รถพยาบาล
อ๋อ
Ambulance
จิ้มตรงไหนก็พูดได้
救护车
พูดได้หมดเลยนะครับบนหนังสือ
สนุกกับตุ๊กตา
อืม
Have fun meerkat chameleon
อืม
สนุกกับโลกของสัตว์
อืม
รองเท้า shoe ส้มตำ
อืม
Papayas สปาเกตตี้ ลูกโลก globe 地球仪。
อันนี้ไม่ใช่ <laughs> อะไรนะ
ตอบ
อ๋อ